มีสามจ้ะ
สามตัวเนี่ย
แม่กำไลจ้ะ 137จ้ะ ช้างจ้ะ
ใส่ช้างไว้เนาะ
จ้ะ น้องคูณจ้ะ 134จ้ะ จ้ะ ใส่ช้างคือกัน
ไล่เลี่ยกันล่ะพี่น้อง
จ้ะ วันที่เท่าไหร่บุนี่
วันที่ 2 พฤษภาตัวนี้
แม่ค้ำคูณจ้ะ
ตัวนี้
ความสูง 137 38จ้ะ ท้องว่างจ้ะ
ท้องว่างเนาะ
จ้ะ ลูกเก้าเจริญจ้ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถูกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
จ้า
มาอยู่กับคุณแม่หยังครับมื้อนี้
แม่บรรลมจ้า
คุณแม่บรรลมเนาะ
จ้า
อยู่บ้านไหนครับคุณแม่
อยู่บ้านหนองทุ่มจ้า หนองทุ่มหนองทองนะจ้ะ
ครับ ตำบลใดแม่
ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
ครับ มื้อนี้มีจักตัวแม่
มีสามจ้า
สามตัวเนาะ มาเบิ่งตัวแรกก่อน ป้าด ตัวนี้เราคือลำตัวยาวดีแท้
<laughs>
ลำตัวยาว หน้าเขาก็สวย แล้วชื่อว่าจังใดครับแม่เนี่ย
แม่กำไลจ้ะ
แม่กำไล ลำตัวยาว หางก็เป็นพั่วยาว
หูเด้อ หูเด้อ
ท้องเราเป็นจังใดแม่
ว่าได้ทับได้รอบแล้วจ้ะ
อ่องคอ คอสามอ่องหมดต้น
จ้ะ
คอสี่อ่องติเป็นกันเป็นกัน ยกขึ้นดู
ลูกหลานยกขึ้นปึ๊บ
แม่กำไลนี่ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
137จ้ะ บวกอยู่จ้ะ
คอเราเป็นสามอ่องหมดต้นพี่น้อง
พุ่นน่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำพุ่นน่ะ
อ่องที่สี่นี่อยู่ทั้งเทิง
นี่
ทั้งใต้น่ะสาม
ยกคอขึ้นนะลูก เออ
พุ่นน่ะ อ่องคอเรา แล้วเป็นสายใดแม่
เอา บ่ บ้านๆนะจ๊ะ
ครับ อันผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่าสายเพชรพุ่นล่ะ
หรือมันสายไปนั่นแน่อยู่เนาะ
ครับ
สายเพชร
ใบหูเราฟ้อนลำอยู่
ตัวพุ่นเพชรเพิ่น
แม่กำไลตอนนี้ใส่ตัวใดไปครับ
ช้างจ้ะ
ใส่ช้างไว้เนาะ
จ้ะ ช้างอุดร
เอกสารเราวางอยู่พี้เด้อพี่น้อง เอกสาร วันที่เท่าใด วันที่ 11 หรือวันที่เท่าใดนี่ 11 พฤษภาคม พฤษภา มีนา เมษา 3 เดือนกว่าแล้วติ ตามใบนี่แล้วเนาะ
จ้า
สงคือไปแม่ นิ่งไป
นิ่งเลยจ้ะ
นิ่งแล้ว บ่เห็นขึ้นจากเที่ยเนาะ
จ้า
ตามนี่แหละพี่น้อง พฤษภานี่ก็หลายเดือนแล้ว 3 เดือนกว่าแล้ว เป็นควายลำตัว
เอา
ยาว
บ่เอา เอา
เราได้ลูกประมาณจากตัวแล้วแม่
ตัวที่สามที่คาท้องนะจ้ะ
ตัวที่สามขาท้องเนาะหน้าเขาแล้วก็สวย
จ้ะ
แม่กำไร มีตำหนิบ่แม่
บ่จ้ะ
บ่มีตำหนิ สิเปิดราคาไว้เท่าใดแม่
เปิดได้85จ้ะ
85,000
จ้ะ
นมซีเต้าครบ อันนี้ช้างอุดร
มึงคอเด้อเป็นลันอยู่ <laughs> กินหนาเก่ง
ราคากับพอฟังของเราพี่น้อง นมเราก็สงไข่เหลือตัวนี้
มีน้ำอยู่บีบแล้วเบิ่งได้นะล้างให้ก็มีบีบ
มันท้องแล้วล่ะพี่น้อง
หันบ่ทันได้สาวซื่อ
แต่เราบ่ทันสาวซื่อๆแต่ว่าสงคือแล้ว
<laughs> สงมันสิให้ๆแม่เดี๋ยวนี้
ครับ
ตอนแรกบ่เป็นหยังดีฮู้ฮู้ดิ
แม่กำไรสิเปิดไว้เท่าใดแม่
85จ้ะ
ราคาเราเปิดไว้ 85,000 สนใจก็จริงกลาง
จ้ะ
หาเราได้มาเบิ่งตัวจริงได้ ไปเบิ่งตัวที่สองเลยพี่น้อง มาพ้อกับตัวที่สองบาทตัวที่สองเราซื้อว่า น้องหยังครับ
น้องคูณจ้ะแม่นบ่
น้องคูณ
น้องคูณประมาณ
น้องคูณนี่ความสูงเราเท่าไหร่เนี่ย
134จ้ะ
134แล้ว ท้องแรกบ่เหรอ
จ้ะท้องแรกเป็นแม่สาว
แม่สาวท้องแรกเนาะโอ้หางเราคือเป็นพั่วดีแท้
มันงามคัก
หางเป็นพั่วดีดีพี่น้อง พูดล่ะ ปานหางมาวะ หางเราลามดีดี
หูตัว
นมซีเต้าบ่
พี่ครบ <laughs> งาม
นมซีเต้าครบหางลามดีดีพี่น้อง
จ้ะ
ขวัญก็ดีหางก็ดี
เปิดเบิ่งเบิ่งอ่องคอเพิ่นเพิ่น
สาวท้องแรก สูง134เนาะแม่คุณ
จ้ะ
ขวัญเราก็ ขวัญเราดีทั้งสองข้าง
มึงดูพุ่นมึงตาแต้มแก้มจ้ำเพิ่นจ้ำสองหม่องพุ่นแล้วเนี่ย
จำสองหม่องก็ท่านแม่แล้วว่าอ่องคอ
งามตัวนั้นนั่นน่ะเพิ่น น่ะ
อ่องคอก็ชัดเจน สายตรงคอเราบ่เคียงติหรือ
เคียงอยู่ <laughs> เนี่ย
งานให้เรานี่เด้อ ครับ ตัวนี้ใส่ช้างคือกันเนาะ
จ้าใส่ช้างคือกัน
ไล่เลี่ยกันล่ะพี่น้อง
จ้าวันที่เท่าไหร่บุนี่
วันที่2 พฤษภาตัวนี้ใส่ก่อนอยู่
นั่น ฉันบ่ได้สาวหรอกฉันบ่
ทางบ่ได้สาวเราบ่รับประกันท้อง
มีเงิน ว่ารับประกันเพราะว่าไม่มีเงิน
คันมันท้องก็สิ2-3 เดือนคือกันนั่นล่ะ
ไปรุ่นเอา
ไปรุ่นเอา เราบ่สาวดอกแม่เราเอิ้น
หาตั้งอันหญ้าหลายบ่มีเงิน
หาแต่หญ้าแล้วเราบ่มีเวลาสาวว่าซั่น
บ่มีเงิน
แม่คูณสิเปิดราคาไว้เท่าใดแม่
เอาว่าเปิดไว้75จ้ะ
ตัวนี้ก็ใส่ช้างไว้คือกัน ตัวนี้ 75,000เนาะ
จ้ะ
โอ้เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง มีแต่ตัวงาม
ตัวอ้วนๆนะหาแต่หญ้า
ตัวที่แรกต่อได้คือกันเนาะแม่ตัวนี้ก็ต่อได้เนาะ
จ้า จ้า
ต่อได้สู้ตัวแม่แล้วว่า
ต่อได้
ครับวันนี้สิไปเบิ่งทีเด็ดตัวสุดท้ายพุ่นละ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยแม่
เบอร์โทรศัพท์ 093
093
241
241
0588
0588ครับกิ่งกลางมาหาแม่เราได้มักตัวใดหรือสิ
ตาไปเอาตัวนั้นมา
ยังตัวสุดท้ายบ่เนี่ยพี่น้อง ไปเบิ่งตัวสุดท้ายเป็นควายแม่ลูกบานครับมาพ้อกับโคมสุดท้ายเป็นแม่ลูกบาน ตัวแม่แล้วซื้อว่าแม่หยังแม่
แม่คำคูณจ้ะ
ตัวนี้แม่คำคูณเนาะความสูงเราเท่าไหร่ครับ
ความสูง137 38จ้ะ
ครับโอ้เป็นควายหน้าเขาสวยเลยพี่น้อง หน้าเขาเราสวย
เงยขอลูกให้เขาขึ้น
ตอนนี้ท้องแล้วเป็นยังไงครับ
ท้องว่างจ้ะ
ท้องว่างเนาะ
จ้ะ
หน้าเขาเราสวย เอิกบักเผาใหญ่ สูง137ติ
จ้ะ
ครับความสูงก็ถือว่าใส่ได้อยู่ลำโตดี
จ้ะ พุ่นมึงลูกเพิ่นพุ่น
มีตำหนิบ่แม่บ่มีเนาะ
บ่จ้ะบ่ลูกเบา
ผมสีเต้าครบอยู่
จ้ะบ่
เอิกบักเผาใหญ่ อันนี้มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นบาน ตอนนี้ท้องเราว่างตัวแม่เนาะไปเรียกพ่อพันธุ์ใส่เอา
จ้ะ
ลูกสาวนี่เป็นลูกสาวของตัวใดแม่
ลูกเก้าเจริญจ้ะ
โอ้ลูกสาว สีดิ
เพิ่นน่ะย่างใส่
สีงามงามพี่น้อง ได้จากเดือนแล้วแม่ตามเอกสารนี่ติ
จ้ะ3 เดือนกว่าเด้
10 มีนา3 เดือนกว่านี่แหละพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้เอกสารเรา ลูกสาวเก้าเจริญ โอ้ควาย3 เดือนกว่าเลี้ยงอุ้ยหุย ใบ เอกสารใบหลอด เรามักตั้งแต่เก้าเจริญแหละ มีแต่เก้าเจริญเบิดทั้ง3ตัวเลย
อันนั้นสร้างอันนี้เก้า
อันนั้นสร้างติ
จ้ะ
โอ้อันนี้เก้าเนาะลืมเบิ่ง <laughs> ท้าย อันนี้เก้าเจริญ เรามักสร้างมาเลยแต่ว่านี่ลูกตัวลูกเนี่ยเป็นเก้า
กินหญ้าเลย
ซื้อแต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้อง
<laughs> เพิ่นเบิ่งยางใส่เด้อบ่
ย่างใส่กล้องดีดี แข้งขาดี
พุ่นน่ะ
หางกะลามดีดี ตัวลูกนี่คันมีคนเนี่ยแบ่งอยากแบ่งบ่แม่น
โอ้ย บ่
บ่แบ่งติเหลือโตนมันเนาะ
ที่ตน
เป็นควายสองกิมเด้อพี่น้อง
จ้ะ เออ
ตัวลูกเพิ่นนี่
เป็น
ลูกเราดี
มึงดูเหรอคะ
แม่ก็เป็นตาฮู้อยู่
ฮู้
สิเปิดไว้เท่าไหร่แม่ แม่คำคูณกับลูก
ว่าสิเปิดไว้ 13,500 น่ะจ้ะ
135,000 เนาะ
จ้า
ครับ หางเราก็ดีดี นุ่มดี ตอนนี้ท้องเรายังว่างอยู่
เพิ่น
ครับ มักตัวใดก็กิ้งกังมาหาเราได้ อันนี้เป็นใบของลูกสาว เก้าเจริญ
ใบดีก็มูเราไปกินหญ้าพวก
ครับ ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
จ้า ต่อได้อยู่จ้า
ครับ บอกเบอร์โทรศัพท์พี่น้องอีกจักรอบหนึ่ง
093
093
241
241
0588
0588 แม่บรรลมเนาะ
จ้า
ครับ กิ้งกังมาหาเราได้ มักตัวใด สั่นก็ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ